สวัสดีค่ะคุณมีนาคมคะคนที่เกิดเดือนมีนาคม ดิฉันทำนายประจำเดือน พฤศจิกายน 2564 นะคะ ดิฉัน อยู่ในช่องที่ชื่อว่า Kharismaบารมีดล ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็กรุณากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ หรือบอกต่อ จะเป็นพระคุณอย่างสูงสุดเลย กราบ ดูกันค่ะว่าพฤศจิกายนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ มีนาคมนะคะคุณมีนาคม คุณเพิ่งไปทำบุญมาป่ะเนี่ย หรือว่ากำลังคิดจะทำบุญดีมากค่ะ เป็นช่วงที่คุณ ต้องการความสงบจิตใจแล้วก็ ต้องมีการทำบุญเกิดขึ้นไปวัดไปว่าไป ทำอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาของคุณนะคะเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็ คุณรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวกปนปลีกวิวาท อยากจะอยู่เฉยๆอยากจะนอนพักนิ่งๆหรือบางคนอาจจะ ถ้าสมมติคุณไม่สบายคุณก็อยู่ในระยะที่พักฟื้นอยู่ซึ่งดี ไม่ได้มีอะไรน่าเกลียด แต่ว่าถ้าเผื่อ มีอะไรน่าเกลียดก็คือว่า ถ้าคุณไม่สบายจริงๆอะนะ อยากจะบอกว่าพักฟื้นให้มากนอนให้เยอะ อย่าเพิ่งคิดว่าพอแล้วเพราะว่า โรคหรือว่า สมมติคุณเกิดแบบไป เข่าพลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าเข่ามันหายแล้วที่แท้ถ้าคุณลุกเหินเดินอะไรมากมาย มันอาจจะกลับมาอีกก็ได้แล้วเจ็บกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนก็อาจจะโดนอันนี้ให้ระวังเรื่องการหักหลังด้วย แล้วก็ปวดหลัง ปวดร้าวไปถึงก้นกบเลยอ่ะ ให้ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อ นะคะเรื่องกล้ามเนื้อ อักเสบ แต่อย่างไรก็ตามอยากจะให้คุณไปไหว้พระ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ไปไหว้ หรือไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามศาสนาของคุณ ดิฉันเชื่อว่าท่านจะช่วย ขอพรท่านก็ได้นะคะขอพรท่านก็ได้ ฮ่าเป็นไงล่ะ พอไปขอพรท่านปั๊บจอยเลยทีนี้ มีความสุขเลยไปนั่งอยู่ กลางทุ่ง ดอกไม้ลาเวนเดอร์ เป็นที่ที่สงบเป็นที่ที่คุณรู้สึกว่า คุณได้พักผ่อนจริงๆเนี่ยคุณ joy เลยอะ เลขออกมาเป็นเลข26เป็นเลขที่เป็นเลขคู่ธาตุน้ำที่ดีมาก คุณอาจจะ สมหวังในความรักก็ได้นะถ้าเผื่อคุณไปขออ้อนวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ วิธีการขออ้อนวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็คือเรา ต้องสวดมนต์ไปก่อน ต้องอาราธนาศีล เพราะว่าหลังจากที่เราอาราธนาศีลจบปั๊บเนี่ย จังหวะนั้นนะเป็นจังหวะที่เรามีศีลครบ บางคนอาจจะ เคยได้ยินมาว่า พระบวชใหม่ผี ชอบมาหาอะไรเงี้ยมาขอบุญนะ ว่าทำไมต้องบวชใหม่ด้วยทำไมไม่ไปหาพระที่บวชเก่า เพราะว่าพระบวชเก่าท่านน่าจะสวดมนต์แบบ มีบุญมากกว่าสวดมนต์ทำวัดถ้าเป็นพระที่ดีๆนะ สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติน่าจะมีบุญมากกว่า แต่จริงๆแล้วก็คือ ตอนที่พระบวชใหม่ตอนเป็นพระใหม่ๆเนี่ย ท่านอาราธนาศีลท่านกล่าว รับเป็นพระท่านบลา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 ทั้งหมดนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะท่านยังไม่ได้ผิดข้อวัดใดๆเลยอ่ะ ใหม่ๆเลยนะแบบออกจากโบสถ์มาเลยอ่ะ ท่านยังไม่ได้ผิดข้อวัดใดๆเลย ที่ เป็นข้อห้ามทางสงฆ์ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ พระใหม่เนี่ย มีศีลครบ และบุญเยอะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้บุญเยอะๆนะ วิธีการหนึ่ง ก่อนที่จะสวดมนต์ภาวนานะ อาราธนาศีล อาราธนาศีลจบปั๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะคุณไม่ได้ทำผิดศีลข้อไหนเลย อย่าเพิ่งพูดกันแล้วกันเดี๋ยวพูดไปโกหกอีก ก็นั่นแหละตอนนั้นน่ะแล้วใช้สิ่งที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็การสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วก็พูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านหรือขอเลยก็ได้ขออะไรก็ได้ จริงๆแล้วขออะไรก็ได้เดี๋ยวไม่ต้องบนไม่ต้องอะไรนะฮะแต่ถวายดอกไม้ท่านก็ได้เป็นการแสดงความเคารพ แต่ว่าจริงๆอ่ะท่านเป็นทิพย์ ดอกไม้ต่อให้หอมแค่ไหนก็เป็นของหยาบ หยาบมาก ไม่จำเป็นเลยแต่จิตต่างหากที่ละเอียดจิตคุณน่ะทำจิตให้ละเอียดเถอะ แล้วคุณจะสื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วคุณก็จะเห็นว่าถ้าคุณปฏิบัติต่อเนื่องคุณจะเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จิตคุณจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณอะไรเนี่ย มีนาคม จอย ดิฉันไม่อยากจะเปิดใบไปต่อไปเลยแต่ เดี๋ยวคุณจะหาว่าเดี๋ยวเนี่ย เปิดไพ่ไม่กี่ใบเอง คือถ้าจบสวยแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่อยากจะเปิดไพ่ใหม่กลัวว่ามันจะมีอะไรออกมา คุณมีนาคมคะลุ้นกันนะคะ พามพาม หลังไพ่ ไม่ใช่หน้าไพ่ของ ไพ่ที่ชื่อว่าฟังใจ ของไพ่มันออกเป็นอย่างนี้ เชยังไม่ตาย มันชื่อเพลง คุณเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งเด็ดขาดพูดจาตรงไปตรงมา และมันจะต้องมีบททดสอบอะไรอีก ให้คุณ ได้ทดสอบอีกดิฉันถึงได้บอกว่า ให้ภาวนาสวดมนต์แล้วก็ให้อาราธนาศีลเพื่อที่จะเก็บบุญเก็บบุญเก็บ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 บุญเหมือนเก็บเงินเลย เก็บไว้ เพราะถึงเวลาจริงๆคุณได้ใช้มันแน่ไม่ต้องห่วง เอ๊ะทำไมไพ่ใบนี้มันออกมาบ่อยมาก นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เห็นไหม พูดถึงใจเฉยเลยอะ ก็คือ ให้ลองฝึกจิตดูนะคะแล้วก็พอคนเราเนี่ย เข้าถึงจิตของตัวเองเข้าถึงมาดูแลตัวเองพิจารณาตัวเองเนี่ย ถ้าเราเข้าใจตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจโลกเราจะเข้าใจคนอื่น และปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตมันจะเผามันอยู่เท่าเดิม แต่เราจะรู้สึกมันเบาขึ้นสำหรับเราเพราะเราไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมากเราเข้าใจ ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะมีการเดินทาง หรือมีการ balance ชีวิตได้ แรกๆพูดว่าอะไรเนี่ย อ๋อ หลังจากที่เจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะอาจจะเข้าถึงสภาวะจิตใจของคุณ แล้วคุณก็อาจจะเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วก็คุณสามารถที่จะ balance ชีวิตตัวเองได้ หรืออาจจะมีการเดินทางไปมา ระหว่างที่สองที่สามที่อะไรก็แล้วแต่เดินทางเยอะ แล้วมันมีไพ่คนล่าฝันขึ้นมา ไพ่ The Sun ซึ่งมีนกบินด้วย คุณอาจจะได้ปลดปล่อยตัวเอง คุณอาจจะได้ ถ้าไม่ได้ปลดปล่อยตัวก็ปลดปล่อยใจ การปลดปล่อยตัวไม่สำคัญเท่าการปลดปล่อยใจให้ได้ ซึ่งมันทำยาก แต่ใครๆก็ทำได้ ถ้าจะทำ The Sun ถ้ามันเป็นความหมายในไพ่ของ tarot มันคือไพ่ที่ดีที่สุด ใบหนึ่ง มันคือความสำเร็จ มันคือชื่อเสียงเกียรติยศ มันคือ ความสมหวัง เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังพูดอยู่ก็คือไม่ว่าจะอย่างไร แล้วมันออกมาไพ่ติดกับไพ่ทะเลใจเนี่ยนะคะ ทะเลใจเนี่ยลองไปเปิดดูเนื้อเพลง เขาบอกว่าเมื่อค้นหาใจตัวเองเจอให้เจอ ก็เป็นสุข พอค้นหาใจเจอปั๊บเป็นสุขปั๊บ คุณก็จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างแข็งแรง แล้ว มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า มีความสุขรออยู่ข้างหน้า คุณจะเป็นอะไรก็ได้ คุณจะเป็นดั่งนกโผบิน อิสระเสรี เหนืออื่นใด คุณต้องการความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้สิ่งนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ว่า กรุณาทำตามคำแนะนำของดิฉันจะดีมาก และทำไปตลอดชีวิต คุณจะพบกับความ มหัศจรรย์ของการฝึกจิตน่ะ คุณจะพบสิ่งนั้นจริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย เดือนมีนาคม คุณมีนาคม ขอให้คุณโชคดีมากๆเลยนะคะดิฉันเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ